รวมแล้วจะมีหนึ่งคนต้องไปคนเดียวถูกไหม
ใช่
ครับ
เดี๋ยวผมไปกับคนนี้เองผมมากับเขา
พี่โย
ปีเตอร์รถแต่งเต็มเป้า
ว่า
สองอ่ะ
พี่โยไปคนเดียวป่ะ
พี่โยไปไหน
แรงไหมแจ่มไหม
ไม่รู้
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่จะไปที20ไหมหรือว่าไงเพราะว่าตอนนี้มีที20อยู่1 2 3 4 5 6 7คันโอเค
พี่แดงพี่ไปเอาอีโวมาพี่เอาอีโวมาให้ปีเตอร์
อีโวอยู่ที่ก๊อต
อ๋อไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก๊อตมาสอง
พี่ก๊อตอยู่ไหนอ่ะ
พี่ก๊อตไม่มา
ไม่เข้า
2 ทุ่มแล้วพี่2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่ม 3 ทีแล้ว
เดี๋ยวก๊อตมันไปซ้อมเดี๋ยวมันมาเราจะเล่นให้เขามาหรือว่าเราจะไป
เราไปหาเขาดิ
ไม่เรา
หาเราไปแล้ว
เราไปพี่ผมอยากได้บ้าน
ผมว่าแยกหาดีกว่าพี่
งั้นเราก็เนี่ยขึ้นรถเลยแบ่งรถเลยใครจะไปบ้าง
โยไป
ไปกับใครได้บ้างอ่ะ
ผมไปกับสโมกกิมเดิม
ใครไปใครกับพี่ได้คนหนึ่งซาโบมา
นึงพี่อย่าเพิ่ง ไปกับใครได้บ้างวะเนี่ย
ไปหลัดเขียว
เราไปด้วยกันสองคนชีวิตจะรอดไหม
ฮัลโหลผมเปล่ามาผมป่ะพี่
ต้องพี่
พี่หนูไปคนเดียวเหรอก็ได้
ผมมาชิบะ
ยังพี่ไปกับพี่พีไปกับพี่พี
ได้
แล้วใครจะมาผมอ่ะ
ไปคนเดียวไปพี่
เดี๋ยวไปนี่ก็ได้บีมไปเลยบีมไปเลย
เฮ้ยขึ้นได้ไหมพี่ ได้โน่พี่จะต้องมา
เดี๋ยวตามกันไปดีกว่า
เราต้องได้บ้านคืน
ตามกันไปนะ
เราไปสองวันหนึ่งละ ขัดด้วยนะพี่ไดโน่ พี่ไดโน่เปิดกระซิบไปด้วยนะ
โอ้ยอย่าบั๊มกัน
อย่าชนกันนะ เฮ้ยปากดีว่ะชอบคนปากดี บัฟจริงก็บัฟพูดก็บัฟแต่ว่า แต่แล้วก็คือจับทิ้งน้ำเลยนะได้ศพหนึ่งปุ๊บวิ่งเลยพี่ไดโน พี่ไดโนจะต่อยเปล่า
กดอะไร
กด F9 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 แล้วอันแรกแล้วกด Enter เลยแล้วก็วิ่งขึ้นรถ แล้วตอนอุ้มเสร็จแล้วเขาเด้งศพด้วยนะ โอ้ใครเป็นสแปมดักแชทพี่ไดโนดูดักแชทให้ไม่โดนหน่อย นั่นไหนพี่ไดโนเขาบอกว่าอะไรบ้าง ทำไมของเรามันไปช้าสุดเลยอ่ะพี่เดน
ก็ทิ้งรถอะไรไม่ใช่ก็
แต่งแล้วแต่งเต็มแล้วตอนละ แต่คันนั้นแต่งเต็มก่อนมังคุดไม่โรอีก สงสัยมัน ใช่เรา จริงๆที่เราได้ใครซ่อมอ่ะไม่โรปะเออใช่ไม่โรซ่อม เดี๋ยวถึงแล้วเราลงต่อยเราจอดรถไว้ไกลๆแล้วก็อุ้มเลยนะอุ้มทิ้งน้ำอุ้มขับพี่เดโนรู้อุโมงค์ป่ะอุโมงค์ชมพูน่ะ ใช่ อาจารย์ โอ้ พี่เดโนเดี๋ยวพี่เดโนซ่อมรถให้มันแม่เดี๋ยวเดโนลงไปต่อยเสร็จพี่เดโนซ่อมรถเสร็จชิปอี้นะ ซ่อมรถเสร็จชิปอี้แล้วก็ไปต่อกับเมโลต่อ ไม่ต้องขอโทษ พี่ซ่อมเลยซ่อมเลย ซ่อม
ใช่เอ๋ ไปโรทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับพี่ไดโน
ซ่อม